สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวอำนาจแซ่บนัว พาเพลินมาแล้วจ้า มื้อนี้สิมาหยังจ้ะ วันนี้จะมาห่อขนมเทียนให้พ่อแม่พี่น้องดูนะคะ วิธีห่อขนมเทียน อันนี้ใส่ด้วยค่ะเด้อ เอาเอาขอพูดไทยดีกว่าเนาะ จะได้ฟังกันทั่วหน้า อันนี้คือไอ้ถั่วเหลืองเอาไปแช่น้ำประมาณสิบนาทีก่อนนะคะ ค่อยเอามานึ่ง นึ่งก็ประมาณสิบนาทีเหมือนกัน นี่ค่ะ กะว่ามันสุกเนาะ นี่ค่ะ เนี่ย ถ้ามันสุกมันก็จะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะแตกอย่างนี้ค่ะ เนี่ย ไส้ขนม ไส้เค็มจ้ะ ก็มีหอมทอด หอมเจียว พริกไทย แล้วก็น้ำตาลเนาะ ขาดไม่ได้คือใบตอง น้ำมันพืชนี่เอาไว้ทานะคะ เอาไว้ทาใบตองค่ะ วันนี้จะมาทำขนมเทียน ข้าวเหนียวดำจ้ะ ข้าวเหนียวดำก็จะมีแป้งก็จะมีน้ำ แล้วก็จะมีเกลือเนาะ ใส่นิดนึง พอแปร่มแปร่ม ข้าวเหนียวดำแล้วก็น้ำ เกลือจ้ะ อันนี้เกลือค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูวิธีทำเลยจ้ะ ไอ้ถั่วถั่วเหลืองนี่ก็จะเอาไปตำนะจ๊ะ ตำก่อนเนาะ ให้มันละเอียดใส่กันนะ เดี๋ยวนะจ๊ะ ก็จะให้เขาจะมา <coughs> ที่นี่เขาตำใส่มันแล้วนะจ๊ะ นี่ตำใส่มันแล้ว เขาจะมาเฮ็ดไอ้ตัวแป้งจ้ะ อันนี้ครึ่งโลเนาะ ห้าร้อยกรัม แป้งข้าวเหนียว เทลงหมดเลยจ้ะ ใส่มันนี่ก็ถ้าสมมุติเราใส่หลายก็ เรามักหวานก็ใส่หวานจ้ะ มันมันบ่ตายโตเนาะ เว้าบ่ถูกคือกัน บางคนก็เฮ็ดหลายก็ใส่หลาย นี่ข้าวเหนียวดำนะจ้ะ ตากินบ่ข้าวเหนียวดำ มือล้างนะจ๊ะ เทน้ำเปล่านะจ๊ะ มือล้างนะจ๊ะ เราก็ทำการคลุกเคล้าก่อน ใส่น้ำ อย่าใส่ ไม่ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่พอไอ้นี่ แล้วก็ทำการนวดนวดก่อนจ้ะ เห็นไหมคะ ทำการนวดนวดก่อน อันนี้สูตรใครสูตรมันเนาะ มันก็แล้วแต่สูตรคน ใส่เกลือ ใส่เกลือปลายช้อนค่ะ อย่าใส่เยอะเนาะ พอมีรสชาติหน่อย สูตรสาวอำนาจแซ่บนัวก็จะใส่เกลือหน่อย แล้วก็เติมน้ำลงไป คลุกเคล้าเข้ากัน น้ำนี่ก็จะใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันแฉะ นวดนวดไปเรื่อยๆ ล้างมือสะอาดแล้วนะจ๊ะ เรานวดเสร็จก็จะทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ให้ แป้งมันในนี่ คลายตัวก่อน จะได้เอาไปทำขนมเทียนได้ จะได้ไปห่อได้ค่ะ จะใส่น้ำอีกนิดนึงนะจ๊ะ มันจะ พอแล้ว เดี๋ยวแป้งมันจะคลายตัวทีนี้มันจะกลืนน้ำไปทีนี้ก็ห่อได้แล้วค่ะ พักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ เอาไส้แล้วก็ทำเสร็จแล้ว ง่ายๆสไตล์สาวอำนาจแซ่บนัวพาเพลินนะคะ ใส่ไส้เยอะๆ สาวอำนาจชอบไส้เค็มค่ะ นี่จ้ะ จะประมาณนี้นะคะ ไส้เราก็ได้แล้ว รอรอ ระหว่างระหว่างรอไอ้แป้ง เซ็ตตัวนะคะ มาทำไส้ มาทำไส้ ไส้เยอะๆเลย หล่อไส้ ไส้เยอะๆแน่นๆค่ะ รอให้มันกลมๆไม่ต้องไอ้นี่ เอาเล็กเอาใหญ่แล้วแต่เราค่ะ เราชอบใหญ่ไส้เยอะๆก็เอาใหญ่นะคะ ขนาดแช่นิดเดียวฟูขึ้นมาเลยถั่วเหลือง นิดเดียว นี่ก็จะจุ่มใบตอง จุ่มใบตอง ใส่กันไม่ให้มันติดกันค่ะ เอาน้ำมันใส่ใบตองไม่ให้มันติดกันเนาะ ประกบใส่กันนะคะ ประกบใส่กันเลย ใบตองก็จะเหี่ยวก่อนคนทำแล้ว <laughs> สีสัน เดี๋ยวจะมาปั้นให้ดูนะคะ ปั้นให้ดูสักอันสองอันแล้วรอรอนึ่ง ใส่ไส้ ไส้ก็จะเยอะเนี่ย เวลาห่อนะคะ ห่ออย่างนี้ แล้วก็ใส่ เนี่ยพับเนี่ย จะ จีบจีบมาจีบจีบ แล้วก็เข้ามุมเลยค่ะ พอได้เนาะ สามนาดพอได้เนาะ สวยงามสวยงามค่ะสวยงาม ทำทำอย่างนี้ไป เนี่ย ไม่ต้องเบะมาก เราชอบไส้เยอะก็ใส่เยอะค่ะ ตามสไตล์ใครสไตล์มันเนาะ สไตล์สามหน้าก็จะชอบไส้เยอะหน่อย เป็นประมาณนี้ ก็ทำไปเรื่อยๆ ทำจนแป้งหมดนะคะ ล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ มันก็จะหุ้มเอง ห่อเลยค่ะ หักจีบค่ะ เนี่ย ทำนี้ เอาใส่แล้วปุ๊บ พับเลยค่ะ หักมุม สวยไหมคะ พอได้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูตอนห่อเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวมันยังจะหมดเวลาก่อน ยังไม่ทันได้นึ่งเลยหมดเวลาก่อนแล้ว นี่จ้ะ ขนมมกสาวอำนาจก็ห่อเสร็จแล้วเด้อจ้ะเด้อ เนี่ยก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเบิ่งตอนสุกเด้อจ้ะเด้อ เนี่ยนะ พอได้อยู่บ่จ้ะ ก็พอได้อยู่เนาะไปวัดไปวาได้อยู่เนาะ จ้ะ ห่อบักใหญ่บักใหญ่เลยจ้า ถ้าเบิ่งตอนสุกเด้อจ้ะเด้อ